อ
แม่นบ่ขออนุญาตไปซับแป้งต่อเด้อพี่น้องหนายื้อหมดแล้วหมอลำ
ไปลาไปลงไปถ่าไอ้ตารางซะก่อนไอ้สิว่ากับพี่กับน้องเขาซะก่อน
จ้า ค่ะอ่ะขอบคุณค่ะ
เอาสวดๆให้นางอีกสาวนะครับผมผู้ใดตบมือขอให้สวยขอให้งามขึ้นเด้อ คือตบแห้งแต่น้องผู้อยู่ข้างหลังนี่เนาะ เป็นจังไดนะครับพี่น้องครับวงศิลปินเพชรน้ำดำเป็นจังไดแน่นอนครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับผม ผู้มาในงานกับมีแต่ผู้รอๆงามๆเนาะมือนี้เพิ่นคือสิมีแต่ผู้ถือเลขเนาะ
อายหักเจ้าอีหลีลีลาวด
เสียีงไฟล่ะ
น้องหักอายบ่ กะหักคือกันละเนาะขันน้องหักคงบ่กล้าเว้า
ไม่ยังอีก
อายคนชั้นสูงเปรียบดังนกยุงอาย
โอ้ยพ่อเนี่ยเถอะ ออกมายังย่ำนี่บ่ทันละหอดคิ้วอยู่
บ่ทันละหอดคิวจังได้ บอกกูจะเตียนบายจะเตียนบายแต่มือว่านนี่ก็ให้กูออกทุ่มเครื่องมือนี้มึงว่าจักโมงแล้ว
เวลามันหน่อยเวลามันหน่อย
มึงกินหน่อยช่ำใดอย่างนี้แหม่
ปาดตัว เมียดตีนี่
แม่ตนลาบักฮาม
มาคือซุ่มสิไปใต้หนูเตบันนี่ เอาเบิ่งจังหนึ่งมาคือหมูเตบันใจเมียจัง
มึงว่าคือชุบสิกินห้ามบ่
เอาออกเอาออกมันบ่คือใส่เฟียชิวนะมา
หาเอ้ยดีดแห้งเนาะมือเหยียบอย่าดังกูออกปอบมึงเอ้ย
ปาดหัวกะเหลี่ยนสองมือหัวกะได้เงินเศร้าเนี่ย
เงินเช้า
เอียงก็ ให้สอง
ปันกันบ่นี่ปันกันบ่
ให้สองคน ปันกันคนละสิบ
โอ้ปันกันมา
เอาสิปันกันจังนะ
มึงเอาไม้กูสิบบาทอยู่นี่เลย
ข่อยว่ามีเงินสิบแม่ข่อยข่อยโอนข่อยข่อยมีแต่โอน
มึงต้องให้ตอนนี้มึงบ่ให้มึงสิเบี้ยวกู
เจ้ามีบ่สั่นข่อยยืมจักเศร้าบาทเนี่ยเงินสิบ
มึงยืมมาที
ยืมเศร้าบาท
โอ้ ยเลี้ยงเงินเลี้ยงทองนี่เลิกกูเบาเสือๆสัก
ปาดพี่น้องครับห่อเงินเป็นแสน
นับประชาช้ำเงินเด้อกูเบาเสือๆสักถอ
ปาดตัว
กูเบาให้กูเบาเสือๆสักถอเนาะ ตายปากก็ได้ทำเงินนี่เด้อกูเบาเสือๆสัก
ปาดเมื่อใดเนาะสิได้เงินสิบทอนมานี่เนาะ ห่อมาห่อใหญ่เท่าเงินไผสิไปลักอยู่นั่น
เงิน ไว้ กูสะสมไว้ตั้งแต่ไว้ทูเช่บ่ทันละระเบิดคุณเด้อกูเบาซื้อรถ
ปาดตั้งแต่สมัยไหว้ทุกเคบ่ทันละระเบิดว่าซั่น
มึงว่ากูเป็นไผมึงว่าไผเป็นกู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จับกูเบิดล่ะล่ะอยู่ในนี่กูดีละระดับหนึ่งล่ะล่ะความเดียวนี่เด้อกูบอกซื้อรถแค่นั้น
ห้วย หกแล้ว เมื่อเอื้อนเช้าสีแล้วบ่นอเจ็ด
มันบ่แล้วมันเป็นไปบ่ได้
แปด ห้วย แปดละเด้ยายอันเจ้แปดละเด้
แปดกระชากเงินอยู่ในนี่กูเป็นแสนเป็นล้านคุณเด้อ
ปาดเก้าแล้วบ้านนี้
กูบ่ได้เว้าเรียนเด้อ
ว่ายังมาทันละสุดบ่ใหญ่ได้ไหม
สุดจังไดเงินกูห่อไว้หลายกระดอ
มันบ่มีผู้ใดรักของเจ้าดอก
บ่รักจังไดเอาสิบบาท
เอา ห่อใหญ่ๆว่ามันเป็นแสน
เอากูสะสมไว้ตั้งแต่ไว้ทูเช่บ่ทันระเบิดมึง
เอามาเอาเป็นหนี้ข่อยได้สิบบาทบ้านนี้
เป็นหนีหยัง
เอาข่อยยืมเจ้าเท่าไหร่
ยืมชาวบาท
เอาเจ้าเอาไม่ข่อยสิบบาทเจ้าก็เป็นหนี้แต่ข่อยต่อสิบบาท
สิบบาทโกกูมีเท่านั้นกูคือสิเป็นหนีมึงเอาหาเอา
ฟลุ๊คณัฐพลหมอลำดารากาฬสินธุ์ยืมน้องจื้อยี่สิบบาท
เออน้องจื้อมีสิบบาทน้องจื้อให้ฟุกดารากาฬสินธุ์ไปสิบบาท
แสดงว่าน้องจื้อเป็นหนี้ฟุกดารากาฬสินธุ์
เอา ตายอยู่ปยากูกับเป็นหนี้คนบาทนี่เอาตาย
เอานี่อัดเงินเพิ่นให้มานี่แบ่งกันเจ้ายังเป็นหนี้ข่อยอยู่ได้สิบบาท
เอาแสดงว่ากูได้สิบบาทเท่านี้เห็นบ่
แม่นเงินเพิ่นแบ่งกันเจ้าเป็นหนี้ข่อยสิบบาทอยู่เย็น
เอาแต่ละเงินสิบกูไปใช้บาทเนี่ยเอา
เอาจักแล้ว เอาขึ้นมาเทิงเวทีกับจังสี่สะตัวน้อยเบาถามข่าวถามข่าวซะก่อนเป็นจังไดเจ้าฉีดวัคซีนไป
ฉีดละเข็มหนึ่ง
ปาดฉีดของเอียงล่ะ
ของอันนั้นอันนี้แมชิโนแวคยังเงินซิลิแลกของเขาอ่ะล่ะมักง่าเอ้ยบอกซื่อๆถ้ากูเป็นไข่เกียบบ่ขึ้น
โอ้ยผู้อื่นมันว่าเป็นเอียงบัดเจ้าของคือสิเป็นใครเยอะนี่
ยังว่ากูกินเหล้าคือไดบ่มือนั่น
แต่ว่าขึ้นมานี่คือได้ยินข่าวว่า ผู้ผู้ใดเฮ็ดกระเป๋าเงินเสียบ่
โอ้อันพี่น้องคะพี่น้องคะขอประกาศจะเข้าเด้อค่ะเด้อ
ประกาศว่าจังได
อีฉันมาแต่หน้าห้องน้ำบางหันนี่ค่ะ มีผู้ใดเฮ็ดกระเป๋าตังหายบ่คะ
ปาดมีพลเมืองดีมาแจ้ง
บ่กูจินำหาเอา
โอ้ยว่าวันพลเมืองดีมาแจ้ง
อันเดี๋ยวกูขอประกาศจะเข้าก่อน
ประกาศว่าจังไดอีก
มือขึ้นนี่กูฝันดีดี
ปาดสีมาบอกเลขพี่น้องในห้องทรงของเฮา
เออ เออกูฝันว่าอีเกียกินข้าวปุ้น
เอา มันแปลว่าจังไดล่ะอีเกียกินข้าวปุ้น
กูว่าหกหนึ่งจะแท้ละ
เอาหกหนึ่งมาแต่ใส่แปลว่าจังไดอีเกียกินข้าวปุ้น
เอาอีเกียก็หกข้าวปุ้นกับหนึ่งอันนี้ห้าม
โอ้ยมาหากินง่ายแต่บันเอา ข่อยยังบ่มั่นใจปานใดเจ้าสีดมาเข็มเดียวนึงมันต้องแง่ดังซะก่อนเด้พี่น้องมาในการในงาน
เนี่ยดังมาตีโอ้ยตรวจวันเถอะ
ตรวจสันตัวเนาะเดี๋ยวข่อยไปเตรียมแนวแง่ดังเดี๋ยวข่อยเบิ่งในเสียข่อยก่อนข่อยได้เอามาบ่
พูดตรวจวันเถอะ
มา มาบานนี้
โอ้ย มึงแน่แย่ดังกูว่าบ่เป็นแนวแย่ดังนะเอานี่แย่นี่กูนี่เอานี่
เอา เอาดังมาแง่ซะก่อนจังสิเข้าในงานได้เพิ่นจังสิเข้าในงาน
มึงจะแย่แม่มึงอยากกูไปแย่เอาก็ได้ดอกสัน
โอ้ย อ่ะครับผมสวดๆเล็กๆน้อยๆจากทีม